โครงการลับทางทหารแปลกๆที่ถูกยกเลิกไป การยกเลิกโครงการต่างๆเผยให้เราเห็นยานพาหนะที่น่าสนใจอย่างไม่น่าเชื่อ และบางโครงการก็แปลกมากจนไม่น่าเชื่อว่าทหารจะไปสร้างมันขึ้นมา การพัฒนาทางการทหารได้นำเทคโนโลยีอันน่าทึ่งมาสู่โลก ทำให้ก้าวไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ เช่น การบินและเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แต่สาระสำคัญของสงครามก็คือการนำหน้าศัตรู ใครเก่งกว่าก็ตบฝ่ายตรงข้ามได้ดีกว่า ด้วยเหตุผลดังกล่าว โครงการทางทหารส่วนใหญ่จึงถูกปกปิดเป็นความลับ แม้ว่าโครงการนั้นจะล้มเหลวก็ตาม แต่มันก็ถูกปกปิดเป็นเวลาหลายสิบปี หลังจากโครงการถูกยกเลิกไป จนมาถึงปัจจุบันหลายโครงการในอดีตก็ได้ถูกเปิดเผย เราไปดูกันว่าจะมีโครงการอะไรกันบ้าง ไปดูกัน อันดับที่ 10 โปรเจกต์ Tiptoe โครงการนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นในปลายทศวรรษ 1940 Tiptoe เป็นโครงการขยายช่วงปีกของเครื่องบินขับไล่ โดยใช้เครื่องบิน F-84 Thunderjet ติดตั้งที่ปลายปีกทั้งสองข้าง ตัวเครื่องบินใช้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 แต่ยังไงโครงการนี้ก็ไม่เกิดขึ้น เพราะการบังคับที่ยากเกินไป และเมื่อมองด้านอากาศกลศาสตร์ เครื่องบินลำนี้ทำได้ไม่ดีนัก สุดท้ายมันจึงถูกยกเลิกไป ต่อมาอันดับที่ 9 โครงการ 1794 ยากที่จะปฏิเสธว่าจานบินหรือ UFO เป็นเพียงจินตนาการที่ไม่มีจริง แต่ความจริงก็แปลกกว่านิยาย เมื่อสหรัฐอเมริกาได้จัดตั้งหน่วย USAF เพื่อทดสอบจานบินจริงๆ มันถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นจากโครงการ 1794 ซึ่งเป็นโครงการลับสำหรับเครื่องบินประเภทจานบินความเร็วเหนือเสียง แอโลคา คนที่เสนอโครงการนี้อ้างว่าจานบิน UFO เป็นจริง มันมีจริงๆนะเฮ้ย เชื่อกูดิ โครงการนี้สร้างขึ้นในแคนาดาซึ่งเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกามาก แต่ความเป็นจริงนั้นโหดร้าย แอฟโลคา นั้นไม่เสถียรหรือเร็วพอ และไม่มีข้อได้เปรียบเหนือเครื่องบินแบบดั้งเดิม นำไปสู่การยกเลิกโครงการ จบ แยกย้าย อันดับต่อมาอันดับที่ 8 โครงการพิกเกออน วิศวกรขีปนาวุธในยุค 40 ไม่มีความรู้ด้านระบบนำทางด้วยคอมพิวเตอร์ที่หรูหราเหมือนในปัจจุบัน และมักมองหาวิธีแก้ปัญหาที่แปลกๆ ด้วยการนำนกพิราบ 3 ตัว ติดที่ด้านหน้าของขีปนาวุธ นกเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนให้นำทางไปยังเป้าหมาย และจะจิกที่หน้าจอขนาดเล็ก ที่แสดงพื้นที่เป้าหมายเมื่อขีปนาวุธถูกปล่อย ตามทฤษฎี ย้ำนะครับ แค่ทฤษฎี สายเคเบิลที่ติดอยู่กับหัวนกจะนำทางขีปนาวุธไปยังเป้าหมาย แต่ต่อมาคอมพิวเตอร์นำทางก็ถูกสร้างขึ้นทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธนกพิราบอีกต่อไป เกือบซวยแล้วไหมล่ะ อันดับต่อมาอันดับที่ 7 Convair XFY Pogo ชื่อโคตรน่ารักเลยนะครับ นี่คือเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทะยานขึ้นในแนวดิ่งได้ มีชื่อเรียกว่าคอนแวร์ นักวิทยาศาสตร์พยายามใช้เครื่องบินขับไล่ที่ขับเคลื่อนด้วยใบพัดเพื่อให้บินขึ้นในแนวดิ่งได้ มันใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ถึง 5,850 แรงม้า โปโกะมีความเร็วสูงสุดตามทฤษฎี ย้ำอีกครั้งตามทฤษฎีอีกแล้ว ที่ 610 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 981 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง แต่การทดสอบพบว่าความเป็นจริงมันแล่นได้แค่ 300 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 482 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ้าว เหลือครึ่งเดียวซะงั้น ด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่ต่ำกว่าเครื่องบินแบบดั้งเดิม แต่มันก็สามารถขึ้นบินในแนวดิ่งได้สำเร็จ แต่โปโกะก็เต็มไปด้วยปัญหาทางเทคนิคและด้านโปรแกรม จนแล้วจนรอดมันก็ถูกยกเลิกในที่สุด ต่อมาโครงการฮาบากุ คุณเคยดูภูเขาน้ำแข็งและคิดว่าอยากลองไปสร้างอะไรสักอย่างบนนั้นดีไหมนะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โลหะขาดแคลนเป็นอย่างมาก และเรือรบแบบดั้งเดิมก็มีความเสี่ยงสูงที่จะถูกจมโดยยูโบลดังนั้นจึงมีการเสนอโครงการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินบนภูเขาน้ำแข็งขึ้น เอาจริงดิ แผนคือการสร้างเรือจากส่วนผสมของเนื้อไม้และน้ำแข็งเข้าด้วยกัน คล้ายๆกับการสร้างบ้านบนน้ำแข็งของประเทศที่เป็นหิมะทั้งปี โปรเจกต์มาถึงจุดที่ว่ามีการสร้างต้นแบบขึ้นมาขนาด 1,000 ตัน และทดสอบในแคนาดา แต่มันก็ซับซ้อนมากเกินไป และมีข้อจำกัดในการเดินทาง เช่น ไม่สามารถเดินทางไปในที่ที่น้ำอุ่นได้ ถ้าไปก็ละลายนะสิ ทำให้แนวคิดแปลกๆนี้ยุติลง อีกแล้ว อันดับที่ 5 Chrysler TV 8 แทงพลังงานนิวเคลียร์คือเทคโนโลยีที่ทำให้โลกเดือดดาลมากที่สุดในช่วงทศวรรษที่ 50 ช่วงนั้นสงครามเย็นกำลังโหมกระหน่ำ นิวเคลียร์เป็นอนาคตและความวินาศในคราวเดียวกัน ต่อมานักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าไครสเลอร์ได้ออกแบบรถถังต้นแบบนี้ขึ้น ส่วนประกอบทั้งหมดของรถถังนั้นไม่แปลกเท่าไหร่นัก แต่ส่วนที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ให้พลังงานจากภายในป้อมปืน โชคดีที่แนวคิดนี้ไปได้ไม่ไกลนัก ลองนึกสภาพว่าถ้าหากรถถังคันนี้โดนยิงขึ้นมาจะเป็นยังไง มันจะปล่อยกัมมันตรังสีไปทั่วสนามรบรวมถึงฝ่ายเดียวกันด้วย ตายอย่างเขียด ประกอบกับราคาที่แสนจะแพง โครงการนี้จึงถูกยกเลิกไป เราก็มาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วนะครับ กับ Rolling Bomb D-Day เป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร นี่เป็นหนึ่งในวิธีที่น่าสนใจที่ฝ่ายสัมพันธมิตรวางแผนที่จะทำลายแนวป้องกันชายฝั่งของเยอรมันที่เต็มไปด้วยระเบิด Rolling Bomb จะปล่อยออกจากเรือ จรวดหลายลำจะขับเคลื่อนล้อไปยังตำแหน่งป้องกันชายฝั่งของศัตรูและจุดชนวน แต่ในความเป็นจริงการทดสอบดำเนินไปอย่างยุ่งเหยิง โดยที่จรวดบินหลุดออกมา และมันก็ชอบกลิ้งออกนอกเส้นทาง ทำให้สุดท้ายมันก็โดนยกเลิกไป อันดับที่ 3 1K17 ชาที นี่ไม่ใช่ภาพจากภาพยนตร์ไซไฟเก่าๆบางเรื่องนะครับ 1K17 เป็นรถถังเลเซอร์จริงที่ออกแบบในสหภาพโซเวียต อาวุธเลเซอร์สมัยใหม่สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ แต่เลเซอร์ของ 1K17 จะทำลายเลนและเซ็นเซอร์แทน ด้วยระบบเล็งที่ล้ำสมัยในขณะนั้น 1K17 สามารถล็อกและทำให้พาหนะข้าศึกตาบอดด้วยเลเซอร์พลังสูง 12 ตัว แต่เมื่อเทียบกับราคาและความสามารถแล้ว มันก็ไม่คุ้มซะเท่าไหร่ รถคันตั้งใหญ่ทำได้แค่นี้ บวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาและมีขนาดเล็กลง แถมโซเวียตก็ใกล้ล่มสลายเต็มที โครงการนี้เลยถูกยกเลิกไป น่าเสียดายนะครับ อันดับที่ 2 ดาวีคล็อกเก็ต การโจมตีเป้าหมายด้วยระเบิดนิวเคลียร์นั้นมีตั้งแต่เครื่องบินทิ้งระเบิด B-1B Lancer ไปจนถึง Trident ICBM แต่บางทีก็มีอาวุธประหลาดๆถูกคิดค้นขึ้น เช่น ดาวีคล็อกเก็ต มันคือเครื่องยิงจรวดทั่วๆไป แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือ กระสุนที่ยิงนั้นเป็นระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่มีระยะ 2.5 ไมล์ และระเบิดเทียบเท่า TNT 20 ตัน ดาวีคล็อกเก็ตอาจเป็นอาวุธทางทหารที่บ้าที่สุดที่เคยสร้างขึ้น ยิงไปทีมีหวังตายทั้งสองฝั่ง เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ กับ 2B1 โอกะ ดาวีคล็อกเก็ตไม่ใช่ปืนใหญ่นิวเคลียร์เพียงกระบอกเดียว แต่ 2B1 โอกะคือปืนใหญ่นิวเคลียร์เคลื่อนที่ขนาดมหึมา ใช้ระบบขับเคลื่อนจากรถถัง T10 ที่มีปืนใหญ่ยาวเกือบ 65 ฟุต โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าปืนใหญ่เรือประจันบาน และสามารถยิงระเบิดนิวเคลียร์ได้ ไกลกว่า 27 ไมล์ ฟังดูแล้วก็เป็นอาวุธที่น่าเกรงขาม และน่าจะใช้งานได้ดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ความเป็นจริงมันโหดร้าย รถถังคันนี้เอาไว้โชว์อย่างเดียว ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเอาไว้โชว์อย่างเดียว เพราะถ้าหากมันยิงออกไปจริงๆ จะส่งผลให้ตัวรถถังและกระบอกปืนแตกออกเป็นเสียงๆนั่นเอง อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา เทคโนโลยีที่กล่าวมาล้วนแต่เกิดจากการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารในสมัยเก่า ซึ่งหากไม่มีการพัฒนาพวกนี้ โลกเราก็อาจไม่มีของล้ำๆใช้มาจนถึงปัจจุบัน ถึงสิ่งประดิษฐ์บางอย่างจะดูแปลกๆก็ตาม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย